เอาสดๆนี่ <laughs> สองล้อแพ้ทางขอบคุณมากนะคะ ที่ยังอยู่เป็นเพื่อนค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ อืม ขอบคุณมากนะคะปาริส ขอบคุณปาริสมากๆจริงๆค่ะ อือหือ หนูเห็นปาริสมาหืมหนูก็ดีใจมากๆแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ <laughs> กลืนลงคอ โอ้โห หัวหมูสดๆกลืนลงคอเลย อืม มีน้องหมาด้วยค่ะ โอ้โห เอาหัวหมูสดๆเลย โอ้คุณภูริศขอบคุณมากนะคะ ที่แวะเข้ามาค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะป้าลิศขอบคุณจริงๆ ขอบคุณคุณฮาอีกครั้งนะคะ ที่มาสร้างสีสันให้ค่ะ <laughs> เอาแซ่บคักอีก <laughs> อืม ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ จะเอาหัวหมูทั้งหัวเลย ถ้าเป็นหัววัวล่ะ หัววัวนี่ชอบบ่ <laughs> โอ้ เดี๋ยวได้เวลาแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเอาให้ครบหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวใกล้แล้ว เดี๋ยวจะขออนุญาตเพื่อนๆลงก่อนนะคะ ขอบคุณป้าริศมากนะคะ ขอบคุณ ทุกทุกท่านที่เข้ามาค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณท่านที่เอ่ยชื่อมาไม่หมดนะคะ ขอบคุณคุณแอนนี่ ขอบคุณคุณภูริศขอบคุณสองล้อแพ้แพ้ใจสองล้อแพ้ทาง ขอบคุณคุณฮาว่าแล้ว ขอบคุณ คุณเรื่องจริงชาแนลค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามาที่เอ่ยชื่อไม่หมดนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตลงก่อนนะคะ ได้หนึ่งชั่วโมงกับอีกสิบหกนาทีแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านจริงๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตลงเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณ คุณโฮมพิน กีตาร์ซิ่งนะคะ ที่แวะเข้ามาค่ะ ขอบคุณคุณเหลาคำค่ะ มียังมีอีกนะคะ ที่ยังเอ่ยชื่อไม่หมดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณคุณสาวดอยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านจริงๆค่ะนะขออนุญาตเลยนะคะ ทีนี้ขออนุญาตลงเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ